แล้ว ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้หรือว่า ชมย้อนหลังอย่าลืมช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเค ถึงขอนแก่นแล้วครับ แวะไปกทมหนึ่งวันนะครับ เงียบหาย เงียบหายไปจากการทำคลิปแล้วก็ไลฟ์สดอยู่ หลายวันเพราะว่า เพราะว่ายุ่งๆเนี่ย รถมาแล้ว ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับใครแชร์ขอให้รวยพรุ่งนี้ครับ เป็นรถเฮ้าบ่นี่ โอเคพี่วิทยุมารับ จริงๆผมเอารถมาจอดไว้ที่สนามบินครับวัน ที่บินไปกรุงเทพ เอารถมาจอดไว้ที่สนามบินแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ ผมเอารถไปจอดเอารถมาจอดไว้ที่สนามบินขอนแก่นนะครับแต่ว่า พรุ่งนี้แอนจะกลับมานะคืนนี้วันนี้แอนมีงานกลางวันอยู่ที่ถ่ายรายการนะครับกลางคืนอยู่ที่ทองหล่อ นะฮะแล้วก็จะบินกลับขอนแก่นพรุ่งนี้เช้าเพื่อที่จะมาปฐมนิเทศนะครับผมก็เลยเอารถ จอดไว้ที่สนามบินนะฮะเอากุญแจเพิ่นเพิ่นลงเครื่องแล้วเพิ่นก็สิได้ เพิ่นก็สิได้ไปสารคามเลยนะครับวันนี้ผมก็จะ ให้พีวิทย์ พาไปทำธุระมีประชุมที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ พีวิทย์ได้ไปสายบอมมือนี่ กับมือมือมือแรงไอ้ มือนี่ผมสิประชุมมัน ตอนบ่ายอยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ และ
มือแรกไปนอน
อ๋อไปนอนผุ่นยนมาโอเคผมก็สิกลับ
ไอ้กับว่าไอ้ไปนอนสารคาม
แม่นก็ไปนอนสารคาม นี่สิไปหาลูกก่อนครับไปหาลูกก่อน ทุกคน เอฟ ซี ใจเกินร้อยหรือแฟนคลับ เอ บี นะครับหรือบ้านแฟนหรือแฟนคลับของศิลปินในสังกัดใจเกินร้อยทุกคนวันนี้ผมมาบอกนะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเสื้อ เสื้อปีเก้าของหมอลำใจเกินร้อยนะฮะ เนื้อผ้าคัตตอนอย่างดีนะครับแล้วก็สกรีนแบบพรีเมียมนะครับสกรีนแบบ อย่างดีแบบบอ บอ บอเป็นขุยบอหลอกบอ ยังกันละโบซีดนะครับ ราคาสองร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะฮะ พร้อมส่งฟรีนะครับสองร้อยแปดสิบบาทวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุด ใครสนใจกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำขายอีกแล้วนะฮะเพราะว่ามันจะ วุ่นวายนะครับผมมันจะได้ทำอย่างอื่นต่อเสื้อตอนนี้มีจอง pre-order อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวนะครับ ครับผมประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ตัวที่ เราได้โพสต์แต่คือผมไม่ได้มาไลฟ์สดขายไงเพราะว่าเคยคิดว่าเออถ้าผู้ติดตามหรือแฟนคลับที่เพิ่นอยากได้เป็นที่ระลึกจริงๆก็คง ก็คง เห็นโพสต์แล้วก็คงสิสั่งจองกันแล้วแต่ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับวันนี้วันสุดท้ายเท่านั้นแล้วก็จะไม่ ไม่ได้ทำออกมาขายอีกนะครับเราก็จะเดินหน้าต่อไปทำอย่างอื่นนะฮะ เออเดือนหน้าก็สิเป็นเปิดฤดูกาลนะครับพี่น้องถ้ามีเสื้อปีที่เก้านะครับวันไหนที่เราได้มาเจอกันเนี่ยเดี๋ยวมาบึงใจกันลอยเนี่ยหรือไปดูบอยดูแอนเนี่ยก็ใส่เสื้อปีที่เก้ามามีสีขาวและสีดำนะครับสองร้อยแปดสิบบาทฟรีค่าส่งละทุกมีทุกไซส์นะฮะราคาเดียวกันเลยกดลิงก์ที่ปักหมุดเพื่อสอบถามแอดมินนะฮะมื้อนี้มื้อสุดท้าย ครับมื้อนี้มื้อสุดท้ายนะฮะเราจะไปเฮ็ดเนี่ยก็สิมีบางคน บัดนี้ก็สิมาบอกว่าบ่บ่บ่ทันเลยหรืออันคือบ่เห็นบ่รู้ว่าขายเสื้อเขาขายกันมาประมาณสองสัปดาห์แล้วนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายบอกแอดมินแล้วคือตัดวันนี้เลยแล้วก็ เฮาสิได้แบบรับเสื้อมาแล้วก็ทยอยส่งให้กับทุกคนนะครับ สั่งแล้วจ้าครับผมเดินทางปลอดภัยนี่ก็สิกลับหาลูกนะฮะช่วงเช้าก็จะได้อยู่กับลูกช่วงเที่ยงก็จะได้ไปประชุมที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ มีการจัดคอนเสิร์ตการกุศลช่วงนี้โอ้ยภารกิจข่อยนี่คือที่สุดเลย